เสาอยู่นู่น
ก็ไปเสาเออคุณไฮ
อย่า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 เออเร็วไปโทษที
เสานั่นแหละไปถอนเลยถอนเลย
โอเคให้ไปให้ไป
ถอนเลย ถอนเลย
เออถอนถอนถอน
ถอนเลย
คุณหมุนนิ่มให้ต้องเล่นถอนตะขอในระยะสิบเมตรตอน
จำนวน จำนวนเต็มเหมือนกัน
killer กำลังแบกผู้รอดชีวิต
killer ต้องไล่พี่เต้แล้วจังหวะนี้
อา แล้วคุณไฮก็ไปไล่ถอนเสาสุดยอด
เออ
แล้วเราก็ได้
เออแล้วคนที่อยู่บนหลัง killer ก็คือพี่เต้นั่นเอง
เย่เย่เย่เย
ช่วยคุณไฮทำ
่
quest ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ Nurse ค่ะ วิ่งตามคุณหมุนนิ่มไปติดๆวิ่งตามคุณหมุนนิ่มไปติดๆเฮ้ยช่วยด้วย
ด่านนี้ไม่ต้องนึก
เออเขาอยู่แถวนี้เขาอยู่ตรงนั้นคุณหมุนนิ่ม
เสา
เขาไม่เห็นไฮเขาไม่เห็นไฮ
พี่ปั่น
ไฮปั่นต่อ
พี่ปั่นห้องแคบ สอง
กำลังจะออกมาเหรออยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับหมุนนิ่มในห้องนี้แหละค่ะคุณไฮ
อืมหวัดเสียว
ออกไปแล้ว
เออแต่เขาไม่เห็นไฮเขาไม่เห็นไฮเขาไปหาคุณหมุนนิ่มต่อ
ถ้าตามหมุนนิ่มมาติดติดเลย
เออโอเค โอเคไฮได้ยินเสียงทุกอย่างไฮได้ยินเสียงทุกอย่าง
คุณไฮเปิด
อืม
stream หมุนนิ่มอยู่เหรอ
เออจริงด้วยไฮเปิด stream คุณหมุนนิ่มด้วย
ได้ยินเสียงทุกอย่าง <chuckles>
ไฮก็นึกว่าคุณหมุนนิ่มอยู่ใกล้
ชั้น สอง มีกี่เครื่อง เดี๋ยวพี่ดูก่อน
ๆน่าจะเครื่องเดียวค่ะมีสองที่พี่เต้โอเคอีกหนึ่งเครื่องให้ปิดไลฟ์คุณหมูนิ่มสักครู่ โอเค เออเพื่อนล้มเพื่อนล้มทันไหม
ไป ๆ
น่าจะไม่ทัน
มีขอขาวคุณไฮมีขอ
ๆๆๆ
ไฮอยู่ไกลจากเพื่อนแต่ไฮวิ่งไปไฮวิ่งไป
ขาว
ไป ๆ ๆ คอนเทนต์ คอนเทนต์
เขาอยู่ไหนไฮได้ยินเสียงเออเขาอยู่นี่จะถอนจะถอนไอ้ไม่ทัน
เออ ทำคอนเทนต์แบบว่าจะไปปั่น
ไอ
แต่ปั่นไม่ทัน
้ killer เอาให้ต่ออย่านะให้วิ่งออกให้วิ่งออกเขาตามให้มาให้เข้าห้อง ให้วิ่งไป ให้วิ่งไปไหนไม่รู้ เออ
อ้าว มันไม่ เฟด
เดี๋ยวนะ
ให้ไปหาพี่เต้ให้วิ่งไปหาพี่
รถที่เอาตะกร้าล็อกไว้ได้ค่ะ
อ้าว
เต้ให้วิ่งไปหาพี่
มามาเร็ว
แต่กูขับมอไซค์ไม่แข็ง
เต้ ให้จะ
จังหวะ
คุณไฮ
ทันไหม
แล้วเก้าเก้าไม่หลุด
น่าจะมาไม่ทัน
ให้วิ่งให้วิ่ง ให้อยู่หลังคุณนิ่ม
ทัน ทันทัน ทัน ทัน
เออ เออวิ่งไปไม่ทัน ไม่นะ อ้า
ได้อยู่ ๆ
อ้า เขาเอาใครเอาให้เขาตามให้
เอาไฮ
คุณบุญนิ่มช่วยพี่เต้ได้เลย
เขาเอาพี่เต้
เวรกรรม พี่ลงห้องวี
เฮ้ย ช่วยด้วยไม่นะ
อ้าว
พี่เต้อยู่ไหน
อยู่ห้องวี
คุณไฮไปช่วยถอนเสา
เออพี่เต้พี่เต้
ถอนทันไหม?
ออกวีถอนไม่ได้ อ้า
อ้าวเหรอ
ได้ใช่ออกวีถอนไม่ได้พี่เต้
น่าจะทั้งวันอะตรงเนี้ย
เออให้อยู่ข้างคุณมุนนิ่ม
โอ๊ยพับไม้ไม่ทัน
ตะขออยู่ไหน
ตีลังกาโชว์
ตะขออยู่ไหนตะขอ ตะขอ
เออเอา
ตะขอ
เอา อุ๊ยวิ่งตัดหน้า
ตะขอนี่นี่ตะขอ
วิ่งตัดหน้า <chuckles>
ตะขอ ตะขอเจ้าตะขอ
อ้าว ถอน
อ้าว
ถอน ถอน
ไม่ทัน
ถอน เออ เนี่ย มารวม ๆ ไว้ รวม ๆ ไว้ ได้คอนเทนต์ ปิด ปิดคลิปว่า
หนูขอ
สำเร็จแล้ว
เกิดมาเพื่อสู้
เพื่อนแอบตู้เหรอ
เหรอ
อ๋อแอบในตุ๊กตาเหรอหรือในตู้
ใช่ตุ๊กตา
เออในตุ๊กตาเพื่อนดึงไฮ เอออย่า
มาดึงหมูนิ่มต่อ
ไฮมาดึงคุณมาดิมคอนเทนต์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  เออคุณมาดิมไป
เออ
อืมเพื่อนมีลูกเองไหมอะ
อืมสถานการณ์แบบนี้ วัดใจ
เพื่อนมันเป็นทหารอะ มันน่าจะมี
<laughs> เออ
เออ โหลั่น ด่านนี้น่าจะถอนเสาได้เนาะ อือใกล้ๆ
ไฮเชื่อไฮเชื่อ
อะ
อุ้ย
อย่างนั้นมาทุก map เลยพี่เต้ไฮยังถอดไม่ได้สัก map เลย
เอาน่า
เออเอาหน้าเอาหน้า
เขาอยู่แถวๆบ้านเล็กนะเมื่อกี้เห็นตัว
อ่า
เฮ้ยมาทางเราแล้วคุณไฮ
เฮ้ยแต่ไฮจะเอาปั๊มไฮจะเอา
คุณไฮซ่อนไว้คุณไฮซ่อน
อ่าไฮซ่อนไฮซ่อนเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นไม่เห็นเขาไม่เห็นไฮเขาไม่เห็นไฮ
อืมถ้าจะล้มให้หมูนิ่มเป็นคนล้มเอา
เออเห็นแล้วเออโอ้ยเขาเอาคุณเหมือนที่เขากระตืบเครื่อง
ไม่เอาไม่เอาเขาตืบเครื่องนี่
เขาตืบเครื่องแล้วเขาไปไหนไม่รู้ไฮไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นไฮเขาไปแล้ว
เขาไปหลังบ้านใหญ่
โอเคไฮเออเออกลับมาต่อกลับมาต่อเขาหาเราไม่เจอเขาหาเราไม่เจอแต่เขายังวนอยู่เออ
อยู่เครื่องอยู่เครื่อง อือหือ
ไม่นะแถวนั้นมีเสาไหมคุณไม่ดิ้ม
คุณไฮรอรอ
เสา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 อยู่นู่นเสาอยู่นู่นเสาอยู่นู่น
เขาไปเสาเออคุณไฮ
อย่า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 เออเร็วไปโทษที
เสานั่นแหละไปถอนเลยถอนเลย
โอเคให้ไปให้ไป
ถอนเลย ถอนเลย
เออถอนถอนถอนเอ
ถอนเลย
โอ้โฮ
อเออถอนทันคุณไม่ดิ้มให้ได้ quest
เก่งมาก
ให้ได้ quest คุณไม่ดิ้มหนีไป
เก่งมาก
เขาจะเอาให้ต่อ
ถอนกี่ทีครับ ทีเดียวผ่าน
ถอนทีเดียวค่ะทีเดียว
อา
จังหวะจุกเมื่อกี้มันมันน่าเร้าใจแบบนี้นี่เองคนเขาถึงชอบเล่นกันเออเขามาทางเราพี่เต้ให้โชว์ยาเข้ามา
พี่เต้ พี่เต้ เต้อยู่ในบ้าน
พี่เต้ปั่นนะคะนั่นเพื่อน
อ๋อ อ่านั่นเพื่อน
เชื่อแล้วว่าโลภ <chuckles> สู้ ๆ ครับ สู้ ๆครับ
เขาเขากระตืบไม้ตรงเครื่องเราค่ะแล้วเขาก็กระตืบไม้
อ่า
เครื่อง
อีกอันหนึ่ง
ว่าแล้วบอกอยู่ในบ้านอยู่เครื่องนี้แน่ๆหมูนิ่มเดาใจถูกด้วย
เครื่องนู้นเสร็จแล้วนะ ครับอาจ๋า
โอเคค่ะเขาไม่อยู่ตรงที่เราปั่นเครื่องแรกแล้วค่ะคุณหมูนิ่ม
ไม่ตามไม่ตามเขาไม่ตาม
เออเออมาหาไฮเคสละสิ
พี่เต้หมูนิ่มมาหาอยู่ข้างหลัง
แป๊บหนึ่ง ๆ
อยู่ข้างหลัง
เออเพื่อน
แป๊บหนึ่ง
อยู่ข้างหลัง
ล้มค่ะเพื่อนล้ม
นี่
ไฮจะถอนเสาไฮจะถอนเสา
ไม่ใช่
มันมีอีกเครื่องหนึ่งที่เก้าเก้าไว้ปะ
ใช่
เอออย่านะ
หนูปั่นเสร็จแล้ว
อ๋อ ปั่นไปแล้วใช่ไหม?
ไม่ทัน
ใช่
เขาเอาไฮต่อไฮลากออกจากเพื่อน
โอเค ช้ามากอะ ป รักษาอะ
เขาเอาให้ต่อให้ลากออกจากเพื่อนไปช่วยเพื่อนทีเออไม่นะให้วับให้วับลงข้างล่าง
<chuckles>
ให้วับลงข้างล่างให้วิ่งไปไหนไม่รู้
ลงมาตรงนี้ฮาเลยนะ <chuckles>
เขาเขาเขาไม่วับมาเหรอให้ไม่เจอเขา เขาเขาไม่วับ
ไม่ เออ ปั่น ตบพี่แล้ว
เอาเจอพี่เต้อีก
เอ๊ ย
เออไม่นะ เขาจุดพลุ <chuckles>
พี่ พี่จุดพลุ <chuckles>
อ๋อเหรอ เออเขากำลังมา ไอ้ถอนเสาถอนเสา
ทันเสาทันเก่งมาก
ถอนเออ ใครไม่ได้ถอนตะกี้ใครถอนคุณหมูนิ่ม
โอ๊ย
หมูนิ่มค่ะ
<laughs>